จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับได้เวลาที่เราต้องมาซัดกันนะฮะความจริงชุดนี้เป็นความจริงที่ปรากฏออกมาแล้วเห็นตอนแรกหัวเราะหงายท้องเลยคือมีการจัดดนตรีในสวนขึ้นมาตั้งแต่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ขึ้นมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครใหม่ๆแต่ปรากฏว่าไอเดียนี้ก็ถูกทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยกองทัพบกนะครับคุณผู้ชมครับเอ้า ไม่ได้ว่ากันหรอกครับเรื่องของการเลียนแบบแต่เพียงต้องการที่จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าทำอะไรได้ถ้าคิดถ้าทำอะไรได้ก่อนก็ควรจะปล่อยออกมาก่อนเลยเพราะว่าถ้าทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะหัวเราะเอาได้แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนจบจะจบจะลงให้สวยนะฮะแต่ว่าขอเริ่มต้นตรงนี้ก่อนว่าในบรรดานโยบายต่างๆที่นักการเมืองก็ดีหรือว่าข้าราชการก็ดีจะทำให้กับประชาชนนั้นมันก็เป็นนโยบายที่บางทีจะคิดใหม่ทำใหม่หมดเลยก็จะยากนะฮะถามว่าแต่ก่อนนั้นมีการเลียนบ่งเลียนแบบกันหรือเปล่ามีครับคุณผู้ชมครับมันมีทั้งการตั้งใจเลียนแบบมันมีทั้งการบังคับขืนใจให้เลียนแบบ เพราะหากไม่ทำตามเดี๋ยวสมัยหน้าจะไม่ได้รับเลือกตั้งนโยบายลักษณะแบบนี้เป็นชุดแรกวันนี้จะมีสามชุดให้คุณผู้ชมดูนะฮะชุดแรกคือนโยบายที่จริงๆไม่ได้อยากจะเลียนแบบแต่มันต้องเลียนแบบอ่ะเพราะว่าถ้ามันไม่เลียนแบบแล้ว ครั้งหน้าไม่ได้รับเลือกตั้งแน่นอนถามว่ามีอะไรบ้างนั่นก็คือนโยบายฟรีต่างๆครับคุณผู้ชมครับรถไฟฟรีเพื่อประชาชนรถเมล์ฟรีเพื่อประชาชนน้ำประปาน้ำประปาฟรีไฟฟ้าฟรีไม่ต้องใช้แต่ต้องใช้แบบประหยัดลักษณะอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นนโยบายที่ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าใครก็ตามคิดจะเริ่มต้นนะต้องคิดให้ดีเนื่องจากมันเป็นนโยบายที่ให้ประชาชนไปแล้วประชาชนจะรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งหากสมัยหน้ารัฐบาลหน้าจะถอนนโยบายเหล่านี้ออกไป ซึ่งเป็นนโยบายที่ไม่ดีนะฮะเพราะว่าของบางอย่างนั้นไม่ควรจะได้แจกกันฟรี ของบางอย่างไม่ควรจะได้นั่งกันฟรีอะไรก็ตามที่ฟรีย่อมมีคนจ่ายแทนแล้วคนจ่ายแทนก็มักจะต้องเป็นส่วนกลางในการจ่ายแทนซึ่งจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายบางอย่างนั้นควรจะรับผิดชอบเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตนดังนั้นนโยบายลักษณะแบบนี้เป็นนโยบายที่ดูจริงๆเหมือนเลียนแบบแต่จริงๆแล้วขืนใจมากไม่อยากเลียนแบบเลยอะแต่มันจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะชนะเลือกตั้งมันมีแบบนี้อยู่จริงๆคราวนี้ไปดูนโยบายชุดที่สองเป็นนโยบายที่ทำตามกันมาเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับเด่นๆเลยคือสามสิบบาทรักษาทุกโรคอันนี้เกิดขึ้นโน้นย้อนกลับไปตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณผู้ชมครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคพัฒนามาเป็น เออจะเอารักษาทุกโรคไว้ก็ได้แต่ว่าขอตัดสามสิบบาทก็แล้วกันกลายเป็นฟรีเลยฮะ ฟรีเลยไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทแล้วรักษาได้ทุกโรคซึ่งจริงๆก็ยังไม่ทุกโรคจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันกลายเป็นบัตรทอง เรารู้จักกันในนามบัตรทอง บัตรทองก็พัฒนามาจากตรงนั้นนั่นแหละแล้วในบัตรทองนั้นตอนนี้ก็ใส่โรคเข้าไปเพิ่มขึ้นใส่โรคเข้าไปเพิ่มขึ้นโรคอะไรก็ตามที่ต้องใช้ยารักษาราคาแพงก็พยายามจะใส่เข้าไปให้มากขึ้นใส่เข้าไปให้มากขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ลอกเลียนแบบกันมาแต่พัฒนาให้มันดีขึ้นซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่ก็ต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นแล้วล่าสุดก็ปรับขึ้นแล้วสำหรับรอบล่าสุดเนี่ยนะฮะรวมถึงเรื่องของสินค้าโอท็อปฮะเห็นพัฒนาการหลายปีที่ผ่านมาจากโอท็อปโบราณคร่ำครึตอนนี้เริ่มกลายเป็นโอท็อปที่ตามตลาดทันแล้วนี่ก็คือนโยบายอีกชุดหนึ่งเป็นนโยบายที่แต่ก่อนมี แล้วก็มีมาต่อซึ่งการมีมาต่อนั้นทำให้มันดีขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าไอ้ของแบบนี้ไม่ต้องอายถ้าเราจะไม่ใช่ original version ถ้าเราจะไม่ใช่คนคิดที่แท้จริงแต่เอาของคนอื่นมาต่อยอดก็เป็นสิ่งที่สามารถทำให้ชาตินั้นเจริญได้มาดูชุดที่สามครับนโยบายที่เลียนแบบหรือเปล่าเนี่ย เลียนแบบเป้ามาดูหน่อยเออดนตรีในสวนนี่ครับทบ เติมพลังใจให้คนกรุงเทพพบกับดนตรีกรมดุริยางค์ทหารบกนี่ มีสวนหลวงรเก้าถนนเฉลิมพระเกียรตินะฮะสวนหลวงรเก้ารู้จักกันดีนะครับแล้วก็มีใจกลางเมืองเลยคือสวนเบญจกิติสวนเบญจกิตินี่ก็ตรงถนนรัชดาภิเษกนะฮะตรงก่อนถึงคลองเตยนี่แหละเชื่อมต่อกับอโศกเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับมันก็มาจากคล้ายๆกับนโยบายของคุณชัชชาติเหมือนกันนะซึ่งอันนี้ ก็บอกกันตามตรงว่าอาจจะใช้คำว่าได้รับแรงบันดาลใจมา inspire by หรือว่าอะไรก็ตาม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถ้าคนจะแอบแซะๆหน่อยผมเชื่อว่าไม่เป็นไร เพราะผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันควรจะทำเพราะว่ากองดุริยางค์ทหารบกเอ่ย จ <clears throat> ริงๆกองดุริยางค์ทหารเรือ กองดุริยางค์ทหารอากาศอุปกรณ์แน่นมากนักดนตรีแต่ละคนมีฝีมือมาก ดังนั้นถ้าสมมติว่าทำได้ไม่จำเป็นต้องรู้สึกเสียหน้านะฮะว่าเราอาจจะไม่ได้คิดแต่เราอยากจะทำ ก็ประกาศร่วมมือกับท่านผู้ว่าเลยก็ได้เดี๋ยวท่านผู้ว่ากลับมาจากไปแสดงความยินดีกับลูกชายแล้วเนี่ยได้รับปริญญาแล้วเนี่ยประสานกันฮะคราวนี้ดนตรีในสวนคุณเอ้ยบึ้มมาแบบบิ๊กแบน ประสานงานร่วมมือกันได้นะครับไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องแยกกันทำเพราะถ้ายิ่งแยกกันทำก็จะยิ่งทำให้คุณผู้ชมและประชาชนทุกคนเห็นว่า บ้านเมืองเราแอบแตกแยกเนาะ แต่ถ้ารวมกันทำโดยที่ไม่คิดว่าใครเป็นคนคิดใครเป็นคนทำตามต่อเมื่อนั้น มันจะเป็นข้อดีเพราะมันจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าอย่างน้อยพวกเราก็กำลังเดินหน้าไปด้วยกันขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
ละครดี วาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store